เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 22 เมษายน วันนี้ในรอบค่ำนะครับเรามาเริ่มที่เรื่องของกองหลังทัพปีศาจแดงก่อนลงสนามเจอกับไบรตันในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศคืนวันพรุ่งนี้ครับซึ่งตอนนี้จากความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็แน่นอนว่าเอริค เทนฮากจะไม่สามารถใช้งาน 3 เซนเตอร์อย่างแฮร์รี่แม็กควายที่ติดโทษแบนราฟาเอลวารานและก็ลิซันโดรมาร์ติเนสที่เจ็บทั้งคู่ทำให้ตอนนี้ในทีมนะครับก็เหลือเซนเตอร์อาชีพเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือวิกตอร์ลินเดเลิฟและที่น่ากุมขมับไปกว่านั้นนะครับเซนเตอร์จำเป็นอย่างลุคชอก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าจะพร้อมลงสนามเจอกับไบรตันหรือเปล่าซึ่งหากว่าสุดท้ายแล้วลุคชอไม่ผ่านความฟิตก่อนลงสนามเจอกับไบรตันนะครับก็ต้องรอดูว่าเอริค เทนฮากจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่านี่คือข่าวดีเล็กๆน้อยๆแฟนผีอย่างเรานะที่พอชื่นใจกันบ้างครับเมื่อจากรายงานเผยว่าอองโตนีมาซิยานลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากเจ้าตัวน่ะมีอาการบาดเจ็บในเกมยูโรป้าลีกกับเซบีย่าจนต้องเปลี่ยนวาเวกฮอสลงสนามไปแทนในช่วงครึ่งหลังซึ่งกับเคสของมาซิยานนะครับก็ต้องรอดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีสภาพความฟิตมากพอแค่ไหนครับกับการลงสนามเจอกับไบรตันในคืนวันพรุ่งนี้ส่วนอีกหนึ่งข่าวดีนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ทีมจะได้บรูโน่ เฟร์นันเดสกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับในเกมกับไบรตันซึ่งวันนี้นะครับทางสโมสรก็ได้ปล่อยเซตภาพของบรูโน่ เฟร์นันเดสก่อนลงสนามในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศให้แฟนผีได้พอชื่นใจครับว่ากองกลางคนสำคัญรายนี้จะมีส่วนร่วมอย่างแน่นอนในเกมกับไบรตันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของสื่อใหญ่อย่าง The Atlantic ที่ได้ออกมาระบุว่าตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาของกองทัพปีศาจแดงนะครับดีลการซื้อขายที่ทำกำไรกับแมนยูไนเต็ดมากที่สุดนะก็คือการซื้อแดเนียลเจมส์มาจากสวอนซีด้วยค่าตัวประมาณ 17.8 ล้านยูโรและก็ขายต่อให้กับลีดส์ยูไนเต็ดได้ที่ราว 29.1 ล้านยูโรซึ่งดีลดังกล่าวนะครับทำกำไรกับสโมสรได้ประมาณ 10 ล้านยูโรส่วนดีลรองลงมาที่ทำกำไรกับสโมสรนะครับก็จะเป็นการขายคริส สมอลลิงกับโรม่าซึ่งทำกำไรกับสโมสรประมาณ 8.1 ล้านยูโรอันดับต่อมานะครับก็เป็นการขายเจ้าถ่อน้อยฮาเวียร์ ชิชาริโต เอร์นันเดสให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อปี 2015 ซึ่งตอนนั้นนะครับสโมสรได้กำไรประมาณ 1 ล้านปอนด์ส่วนอันดับต่อมานะครับก็เป็นการปล่อยดาลีบลินกลับไปยังอาณาจักรอัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2018 ซึ่งตอนนั้นนะครับสโมสรได้กำไรประมาณ 300,000 ปอนด์ครับทั้งนี้ครับจะเห็นว่าหลายๆดีลที่สโมสรดึงตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับทีมทำกำไรจากการขายได้น้อยมากจริงๆและแน่นอนครับกับดีลที่สโมสรขาดทุนมากที่สุดนะครับก็จะเป็นการดึงพอล ป็อกบากลับมาจากยูเวนตุสนี่แหละก่อนสุดท้ายจะเป็นทัพม้าลายดึงตัวป็อกบากลับไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับข่าว gossip เรื่องตลาดซื้อขายของทีมรอบวันกันบ้างมาเริ่มกันที่รายงานของ The Mirror นะครับกับเรื่องของราสมุส ฮอยลุนกองหน้าวัย 20 ปีของอาตาลันตาโดยจากรายงานของสื่ออังกฤษเจ้านี้นะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนะครับกลายเป็นทีมเต็งแล้วล่ะจะได้ตัวกองหน้าดาวรุ่งชาวเดนมาร์กรายนี้เข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังตัวนักเตะนะครับแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมด้วยสำหรับผลงานของราสมุส ฮอยลุนกับอาตาลันตาในซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว โดยเจ้าตัวนะครับยิงไป 14 ประตูและก็ทำอีก6แอสซิสต์ให้กับอาตาลันตาในทุกรายการสำหรับซีซั่นนี้ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของกัสตันเอดูนักข่าวชื่อดังชาวเจนไตนะครับโดยจากรายงานล่าสุดกับเคสของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของไบรตันนั้นโดยกัสตันเอดูนะครับได้เผยว่าไบรตันได้ตั้งค่าตัวของกองกลางแชมป์โลกรายนี้เอาไว้ที่ราว 60 ล้านปอนด์ถ้าหากว่าแมนยูแต่และก็ลิเวอร์พูลซึ่งเป็น2สโมสรที่กำลังให้ความสนใจอยู่ณขณะนี้อยากจะดึงตัวเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากที่ออกมาหนุนหลังกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ว่ายังคงมีความสำคัญต่อทีมและก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมหลายคนด้วยครับถึงแม้ฟอร์มในสนามของเซนเตอร์วัย 30 ปีรายนี้จะโดนวิจารณ์อย่างหนักแค่ไหนก็ตามโดยเอริค เทนฮากนะครับได้พูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เอาไว้ว่า เขามีบทบาทสำคัญต่อทีมเขาคือกัปตันทีมเขาเป็นผู้นำเขาสื่อสารกับผู้จัดการทีมและก็คอยกระตุ้นทีมในสนามเขาเป็นตัวอย่างในการฝึกซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะผมคิดว่ามันคือเรื่องการปรับปรุงทีมและนักเตะเหล่านี้นี่คืองานของผมร่วมกับทีมโค้ชและนักเตะเราทุกคนตั้งสมาธิกับกระบวนการนี้แบบแน่วแน่และไม่มีกระบวนการอื่นที่มาทำให้คุณไขว้เขวอย่างแน่นอนผมรู้ว่านักเตะกลุ่มนี้สามารถทำให้ดีขึ้นมากกว่านี้ได้อีกนะบรรดานักเตะของผมพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งหลายคราในซีซั่นนี้ว่าพวกเขาน่าสามารถทำได้ซึ่งผมมีความเชื่อมั่นนะระหว่างซีซั่นนี้เราพัฒนาขึ้นมาเยอะมากจริงๆแต่เราก็ยังคงต้องพัฒนากันต่อไปเรายังเหลืออีกหลายเกมให้เราต้องลงแข่งและพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้และผมก็เชื่อว่าเรามีเวลาที่จะพิสูจน์มันอีกหลายเกมเลยล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของคริส ซาตันอดีตกองหน้าตัวเก่งของ Blackburn Rovers ซึ่งเขานะครับได้ออกมามองว่าเกมรอบรองชนะเลิศศึก FA Cup ในคืนพรุ่งนี้ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับไบรตันเขายังมีความเชื่อมั่นในลูกทีมของเอริค เทนฮากนะครับว่าจะสามารถผ่านไบรตันและเข้าสู่รอบชิงรายการนี้ได้สำเร็จครับโดยคริส ซาตันนะครับได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทางรายการของ BBC ว่าในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีอย่างมากกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แม้ว่าพวกเขาจะเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บไม่พร้อมใช้งานอยู่หลายคนก็ตามและที่สำคัญนั้นบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างมากจะกลับมาลงสนามได้เช่นเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ดที่ตอนนี้หายจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่แน่นอนว่ามันก็พูดยากนะที่จะมาคาดเดากับคู่นี้เพราะไบรตันน่ะอยู่คนละระดับกับฟอเรสต์อย่างชัดเจนแล้วในปัจจุบันในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนผมเองก็ได้ดูคู่ที่ไบรตันบุกชนะเชลซีเช่นกันนะซึ่งบรรดาลูกทีมของโรเบโต เดเชบี้เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆจริงในเกมนัดดังกล่าวพวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะกับเกมรุกแล้วที่สามารถทำลายแนวรับของสิงห์บลูเชลซีได้อย่างราบคาบเลยล่ะและถึงแม้ในเกมนัดดังกล่าวไบรตันจะเสีย2นักเตะคนสำคัญอย่างอีวาน เฟอร์กูสันและก็เจเอล เวลมันแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องแบบนั้นมันจะไม่ใช่ปัญหาของไบรตันเลยแม้แต่น้อยพวกเขามีนักเตะที่สามารถทดแทนกันได้แบบไร้ที่ติดังนั้นด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ผมได้กล่าวไปนั้นมันก็ยากจริงนะที่จะทำนายเกมคู่นี้แต่ถามใจผมแล้วผมยังคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเฉือนชนะไปได้โดยเกมคู่นี้น่าจะเสมอในเวลา 2-2 และสุดท้ายทีมของเอริค เทนฮากจะเฉือนชนะไปได้ด้วยการยิงลูกจุดโทษ เรามาปิดท้ายข่าวรอบค่ำวันนี้นะครับกับบทสัมภาษณ์ของแดนนี่เวลเบกอดีตกองหน้าลูกหม้อของสโมสร ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไบรตันที่จะลงสนามเจอกับเราในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเวลเบกได้ออกมายอมรับตามตรงนะครับว่าเขาไม่รู้สึกแปลกๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว กับการลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดครับโดยแดนนี่เวลเบกนะครับได้สัมภาษณ์เรื่องนี้ก่อนลงสนามเจอกับกองทัพปีศาจแดงวันพรุ่งนี้ว่าผมเคยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วหลายครั้งนะในตอนนี้ และกับปัจจุบันมันก็ไม่ได้รู้สึกแปลกๆเหมือนกับช่วงแรกๆแล้ว มันเคยเลวร้ายสุดตอนผมไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่มันก็นานมาแล้วล่ะ คุณไปที่นั่นแล้วไปห้องแต่งตัวของทีมเยือน คุณลงวอร์มอัพในอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เดินลงสนามในฐานะอีกทีมหนึ่ง ซึ่งมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะในช่วงแรก มันค่อนข้างประหลาดเลยล่ะ เพราะคุณคุ้นเคยกับการอยู่ในที่ที่หนึ่ง และในช่วงแรก ผมก็ต้องลงแข่งกับบรรดานักเตะที่ผมเคยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยมาก่อนแต่เรื่องแบบนี้มันก็ผ่านพ้นมาแล้ว และผมก็ไม่รู้สึกแปลกเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วย ตอนนี้ผมพร้อมลงสนามเจอกับพวกเขา และพวกเราต้องเข้ารอบให้ได้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม